สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้ลุงแมวจะมารีวิวข้อมูลความสามารถของอาวุธปืนหลักที่มีชื่อว่า Kuva Zarr โดยจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Kuva Zarr เป็นอาวุธปืนหลักประเภท Grenade Launcher ที่มีรูปแบบการยิงอยู่ถึง 2 โหมดด้วยกัน ซึ่งในโหมดแรกนั้นเราเรียกมันว่าโหมด Cannon โดยจะมีรูปแบบการยิงเป็นแบบ Semi Auto และมีรูปแบบในการเคลื่อนที่ของกระสุนเป็นแบบ projectile ส่วนค่า stat ต่างๆของการยิงในโหมดนี้เนี่ยก็สามารถดูเอาเองจากในคลิปได้เลยนะครับ ซึ่งเมื่อกระสุนของการยิงในโหมด Cannon ไปกระทบเข้ากับศัตรู หรือว่าพื้นผิวใดๆก็ตาม มันก็จะเกิดการระเบิดขึ้น พร้อมกับสร้างความเสียหายธาตุ blast จำนวนมหาศาลภายในระยะรัศมี 7 เมตร แล้วก็ยังสร้าง cluster bomb อีก 6 ลูกกระจายออกมา สร้างความเสียหายตามมาอีกระลอกหนึ่งด้วย ต่อมาก็จะเป็นการยิงในโหมดที่ 2 เราเรียกมันว่าโหมด Barrage โดยจะมีรูปแบบการยิงเป็นแบบ Semi Auto และมีรูปแบบในการเคลื่อนที่ของกระสุนเป็นแบบ Hitscan ส่วนค่า stat ต่างๆของการยิงในโหมดนี้เนี่ยก็สามารถดูเอาเองจากในคลิปได้เลยนะครับ ซึ่งการเปลี่ยนกระสุนของอาวุธปืนกระบอกนี้เนี่ยมันจะเป็นการเติมกระสุนไปเรื่อยๆทีละนัดจนกว่าจะเต็ม magazine หรือจนกว่าเราจะยิงออกมาในระหว่างที่กำลังทำการเปลี่ยนกระสุนอยู่ โดย Kuva Zarr นั้นจะสามารถหาได้จากการฆ่า Kuva Lich ที่เป็นเป้าหมาย ซึ่งกำลังถือครองอาวุธชิ้นดังกล่าวอยู่ สำหรับ Kuva Zarr ที่ลุงแมวกำลังใช้งานอยู่เนี่ยก็จะมีโบนัส damage ธาตุพิษอยู่ที่ 60% แล้วก็จะมีการจัด mod ในสไตล์ของลุงแมวตามนี้เลยครับ Viral Slash จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Grineer และ Infested ส่วน Pure Toxin จะเอาไว้ใช้กับศัตรูเผ่า Corpus โดยที่ทั้ง2 build นี้เนี่ยก็จะใช้กับการยิงในโหมด Cannon เพียงอย่างเดียวเลยนะครับ นอกจากนี้ลุงแมวก็ยังได้มีการใช้งานอาวุธ melee ชื่อว่า Fulax ที่ใส่ mod Amalgam Fulax Body เขาเข้าไป เพื่อที่จะขยายระยะรัศมีของแรงระเบิดให้กว้างขึ้นไปอีก 20% ทดสอบประสิทธิภาพของปืน Kuva Zarr ใน build ดังกล่าวกับศัตรูทั้ง 3 เผ่า Grineer Corpus Infested สำหรับคะแนนความน่าใช้งานของ Kuva Zarr เนี่ยเอาไปเลยครับ 5 ดาวเต็ม ทั้งค่าความเสียหายต่อนัดสูง กระสุนระเบิดสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง ค่า Critical Chance Critical Damage แล้วก็ Status Chance ก็สูง กระสุนระเบิดมี Cluster Bomb ตามออกมาอีก 6 ลูก แล้วแถมมันยังมีรูปแบบในการเปลี่ยนกระสุนแบบทีละ1นัดอีกด้วยแหละครับ คือแม่งเป็นปืนที่เจ๋งโคตรๆอ่ะ ส่วนข้อเสียเพียงอย่างเดียวของปืนกระบอกนี้เนี่ยก็คงจะเป็นในเรื่องของแรงระเบิดที่จะทำให้ตัวของผู้ใช้งานนั้นเกิดอาการชะงัก หรือไม่ก็ล้มลงไปนอนกับพื้น แต่ตรงจุดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยการใส่ mod Prime Sure Footed เข้าไปใน build ของตัวละคร Warframe หรือไม่ก็เล่นตัวละคร Warframe ที่มี skill ช่วยป้องกันสถานะผิดปกติมันซะเลย จะได้จบๆปัญหาไป สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ลุงแมวก็อยากจะบอกกับทุกคนว่า ปืนกระบอกนี้แม่งของโคตรดี โอเคนะ ปิดคลิป